สวัสดีค่ะทุกคน กำลังสงสัยอยู่ใช่ไหมคะว่ากำลังไปไหนกัน วันนี้นะคะเราจะมาทานข้าวกันที่ติดลมคาเฟ่เทพนาค่ะ
อยู่ที่บ้านนะคะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ
ฝากกดถูกใจ
และคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้แตงด้วยนะคะ
ให้
เพื่อนเพื่อน creator บรรยากาศข้างนอกคือดีมากเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะถึงน้ำตกเทพนากันแล้วนะคะ นี่สะพานน้ำตกเทพนาค่ะ แอบมองข้างรถด้วยเห็นน้ำใสมาก บรรยากาศตอนนี้คือฝนตกปล่อยๆนะคะ ทุกคน เนี่ยมองไม่เห็นฝนกันใช่ไหมคะ เย้ แล้วเราก็ถึงกันสักทีนะคะ ติดลมคาเฟ่ อยู่ที่บ้านเทพนาตำบลบ้านไร่นะคะ เราก็จะอยู่กับพี่นะคะ creator ของเรา เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างนอกกันดีกว่านะคะ ไปกันเลย ไปยัง ไปยัง ยังไม่จอดรถเลย ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวจอดรถก่อน นี่ โอ้โห บรรยากาศแบบดีมากเลยอะทุกคน มันจะมีฝนตกปล่อยๆด้วยนะ ลมแบบเย็นสบายมากเลยอะบรรยากาศแบบดีอะฮิวใจสุดๆ นี่ก็คือร้านติดลมคาเฟ่นะคะ เขาจัดสวนได้แบบเข้ากับบรรยากาศมากๆเลยอะทุกคน ไม่ว่าเราจะถ่ายรูปมุมไหน แสงถึงและสวยแน่นอนค่ะ
และนี่
นี่ก็คือพี่ creator ของเรา เอาเป็นว่าเราไปดูบรรยากาศข้างบนกันดีกว่านะคะ นอกจากร้านจะมีเมนูอาหารและเครื่องดื่มมากมาย และยังมีเค้กด้วยนะคะทุกคน น่ากินมากๆเลยเค้กใบเตยน่ากินเรามาดูบรรยากาศด้านบนกันบ้างนะคะทุกคน
โดยเฉพาะ เรามา
วิวข้างนอกสวยมาก ไม่แพ้ข้างล่างเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูบนระเบียงกันนะคะโอ้โหหิวใจสุดๆ
ค่ะ โอ้
สมกับที่ขับรถมาไกลจริงๆเลยค่ะ น่าจะประมาณสิบโลได้นะคะ ก็ถือว่าไกลอยู่นะคะ
คะ
แต่ก็คุ้มค่าเจอบรรยากาศแบบนี้
ได้มาค่ะ
โอ้ my god โอ
โอ
เอ็ม จี ไปเลยค่ะ อากาศดีแล้วอาหารก็น่ากินอีกค่ะทุกคนขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ
ต้องขอบ
พี่หน่อยสำหรับอาหารมื้อนี้และก็ต้อง happy birthday พี่ปอย้อนหลังด้วยนะสปอนเซอร์ของเราไม่ห่วงกินเลย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เป็น creator อยู่ค่ะไม่ว่างแม้แต่จะกิน ร้านจะเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะคะพักให้บริการด้วยค่ะ
และยังมีห้อง
วิถี creator ค่ะ วิถี creator
อย่างก็
คำว่าเงินในอากาศนะคะ
แต่ก็ต้อง
ชื่นชมพี่เขาจริงๆค่ะ มีความพยายามมากความสุขแล้วก็ทำไปเถอะค่ะ
อะไรที่เป็น
เนาะนี่พี่เขาดูตั้งใจในการทำคลิปมากๆเลยนะคะจะไลฟ์สดอยู่นะคะ
อ่าน่า
ตอนนี้ตั้งแต่เป็น creator ข้าวปลาก็ไม่ยอมกินนะคะทุกพื้นที่ในร้านเป็นของ
ทุกคน
creator คนนี้ค่ะก็ขอขอบคุณพี่หน่อยมากๆนะคะอาหารมื้อนี้
ยังไงยังไง สำหรับอาหาร
และสุขสันต์วันเกิดนะคะพี่ปอ น่ากินมากเลยค่ะทุกคน จริงๆก็แอบถามหาส้มตำอยู่นะคะ แต่ทางร้านไม่มีเราก็ได้แต่กินอาหารฝรั่งไปก่อน
ส้มตำ
นากระเล่ากินอาหารฝรั่งคอยนี่แหละคนนึงไหนๆก็มาและถ่ายคลิปสักคลิปแล้วกัน
เนาะ
น่าจะไม่ใช่คลิปเดียวแล้วล่ะห้าคลิปไปเลย
สี่
และแล้วเวลาก็เดินมาถึงกลับกันก่อนนะคะทุกคน
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ส่งท้ายด้วยรูปเจ้าของวันเกิดค่ะ
เอ้ามีหิมะตกด้วยบอนี่ โอ้ซุปเปอร์คุ้ม หิมะตกความจริงมันต้องเป็นฝนเปล่าวะ
เย้
ไม่ใช่แหละ